สวัสดีครับ วันนี้ลุงมิกกับพืชผักพามาดู เชื้อเห็ดโคนปลวกนะครับ เดินได้สวยงามมากนะครับ นี่นะครับสปอร์ของเขา ขาวนวล นะครับ นี่คือเชื้อเดินได้เต็มที่นะครับ เชื้อเห็ดโคนปลวกของลุงมิกกับพืชผักนะครับ ดูลักษณะสปอร์ของเขานะครับ ขาว นะครับ กลิ่นจะหอมนะครับ ไม่บูดเน่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไม้เขี่ยดูนะครับ สวยงามจริงนะครับ นี่นะครับโอ้โหสปอร์เขาแตกตัวนะครับ คนให้เขาแตกตัว ก่อนที่เราจะไปบรรจุขวดนะครับ เชื้อเห็ดโคนปลวกนะครับ ต้องให้ปลวก เป็นตัวนำเชื้อไปเพาะในรังปลวกเท่านั้นนะครับ ถึงจะเกิด เห็ดโคนออกมา พื้นที่ไหนไม่มีปลวกนี้ไม่ออกนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้ด้วย พื้นที่ที่มีปลวกเนี่ย จะมีการเกิดเห็ดโคนสูงมากนะครับ ต้องอยู่ที่ความชื้นอุณหภูมิ เวลาที่เหมาะสม ครับ เชื้อเห็ดปลวกจะเป็นตัวเพาะนะครับ เวลาลงเชื้อเราก็ ขุดๆสักหน่อยนะครับเอาขี้วัวลงไป หรือว่าเศษรัง เศษใบไม้แห้งนะครับที่ปลวกชอบกิน แล้วก็ เอาเชื้อผสมน้ำนะครับให้ได้ปริมาณเยอะขึ้นแล้วไปราดในหลุมที่เราขุด แล้วกบไว้นะครับกลางวัน ปลวกได้กิน ก็จะมาเอาสปอร์เข้าไปเพาะในรังนะครับ เขากิน ขี้วัวปุ๋ยคอกเศษรังเศษใบไม้เขาก็ได้สปอร์เห็ดได้เชื้อเห็ดลงไปในรังด้วยนะครับ ส่วนมากจะออกในหน้าฝนนะครับหน้าฝน ที่มีความชื้นเยอะนะครับ พบกับลุงมิกกับลุงผักต่อไปครับ